เดี๋ยวเดินลงเดินลง อากาศก็เย็นๆสบายๆนะครับ ไม่ร้อนนะ เดินชิวๆ ด้านบนไฟติด ปกติละ แต่แจ๋วแตวแตวไม่มีใครอยู่ข้างล่างเลย <laughs> อยู่ข้างบนกันหมดเลย อุ้ย ตรงนี้ไฟสวย สะพานสวยตรงนี้ ตึ๊บ เห็นไฟปะ อ๋อ นี่นี่ ไฟแบบไฟส่อง ส่องน้ำ ว้าวคนอยู่ข้างบนเต็มเลย นี่เห็นปะ อันนี้คือที่เราเดินไป ปกติถ้าเราเดินด้านบนเราก็เดิน เราก็เดินกลับทางนี้แหละแต่ว่าเรามาลงมาเดินด้านล่างนะครับ ยาวๆเดินกันต่อ มืดแล้วเนี่ย เราไปทางนี้ได้ไหม เราไปทางนี้ดีกว่า โอ้โห ถ่ายรูปกำลังสวยเลยนะตอนนี้ไฟก็สวยแล้วก็แสงนี่แสงตรงนี้ก็สวยเห็นว่ามันจะมีแบบเห็นแสงไฟด้วยเห็นอะไรอย่างนี้ด้วย พระอาทิตย์ตกด้วย ฟ้าก็ <laughs> นี่เจ้าหน้าที่เขาแบบว่าเอาผ้าไปไว้ทำความสะอาดด้วยสวยมากเลยสีแบบ ท้องฟ้าสีสวย มันมีแบบเดิน เดินวอกแวกซอกแซกไปแต่ละซอยด้วยนะแต่ว่าเราก็จะไม่ได้เดินไปแบบซอกแซกเยอะแล้วนะเดี๋ยวเราจะ เดินย้อนกลับออกไปด้านหน้านะครับเพื่อที่จะ ไป เอ่อ เอ็ม อาร์ ที ให้ดูวิวด้านหลังอีกหนึ่งรอบ สวยดี นี่นะครับ มาเดินเล่นตรงนี้ได้ ก็คือตรงโคนต้นไม้เจ้าหน้าที่เขาจะกั้นไม่ให้เข้าไปนะเพราะว่าเขาแบบ ทำ พื้นที่ไว้ให้สำหรับต้นไม้นะครับ แต่ว่าแบบถ้าเป็นสนามหญ้าอะไรทั่วไปก็สามารถเดินเล่นได้นะครับเนี่ย จะมีบรรยากาศ ให้เรามานั่งพักผ่อนได้ไป เดินเดินเดินโน้คนมาถ่ายรูปกัน ไฟสวย สะพานกำลังสวยเลยตอนนี้หกโมงเย็นกำลังเนี่ยหกโมงเย็นเขาเปิดไฟแล้วนะครับ เปิดไฟแบบเต็มที่แล้วแล้วก็ไฟกำลังสวยตอนหกโมงเย็นนี่แหละ เอ๊มาถ่ายรูปกันแบบเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าแล้วนะหกโมงสิบนาที เดี๋ยวเราก็จะเดินแบบวนๆแถวนี้หน่อยหนึ่ง นี่ ค่ะดูสะพานเนี่ยใครมาใครมาจากสุขุมวิทก็ได้นะครับมา เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทแล้วก็ออกมาแล้วก็เดินย้อนกลับมาเนี่ย ก็คือปักหมุด Google Map ว่าสวนเบญจกิติก็ได้แล้วก็มาถึงด้านหน้าแล้วก็เดินเข้ามาด้านหลังสุดเลยนะมันก็จะมีสะพานยาวๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแนะนำเป็นช่วงหกโมงเย็นนะครับไฟส่วนมากเขาก็มากันแบบห้าโมงครึ่งหกโมงอะไรเงี้ยนะเนี่ยหกโมงเย็นคนเพิ่งมากันเต็มเลยเพราะว่าเขามารอไฟนะ สวยดี สำหรับซันแล้วก็จะเดินทางออกไปแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวซันจะเดินคือปกติตอนขามาซันมาทาง เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมใช่ไหมเพราะว่าซันจะ ไปเดินเล่นตรงนู้นแล้วก็ไปตรงแบบโรงงานยาสูบเหมือนเขามีกิจกรรมอะไรเล็กน้อยอะไรเงี้ยเราก็เลยไปทางนั้นนะฮะแต่ว่าปกติแล้วอะถ้าใครจะมาแบบ ใกล้ๆก็มาทางนี้ได้นี่ ก็คือ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับแล้วก็เดินเข้ามาที่สวนป่าได้เลยนะฮะ ไปไปไปเดี๋ยวเดินออกไปเนี่ยเรามาทางนี้ทางขวามือทางขวามือที่เรามาคือมันจะเป็น เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เดินทะลุเข้ามาได้นี้นี่คือสวนเบญจกิติสวนสาธารณะเบญจกิตินะฮะ ตอนที่เราไปด้านหลังคือสวนป่า มันจะมีแบบสวนป่าเบญจกิติกับสวนสาธารณะเบญจกิติตอนนี้เราทะลุมาสวนสาธารณะเบญจกิติแล้วที่เขาจะมี ปั่นเรือเป็ด แล้วก็มีพายเรือคายักอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาวิ่งคือสามารถวิ่งวิ่งได้ทุกที่นะทุกคนแถวนี้เขาจะมีแบบว่าจุดวิ่งออกกำลังกายกันเยอะแยะมากมายนี่ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกัน ว่าเราเราขึ้นเราขึ้นทางนู้นไหมโอ้ ออกมาแล้วนี่เจอน้ำพุ โอ้น้ำพุอลังการมาก โอ้น้ำพุสูงมากเลยนี่ สวยจัง นี่มุมนี้มุมสุขุมวิท มุม เนี่ยตอนกลางคืนอ่ะเขาจะแบบมีคนมา ตอนกลางคืนเขาจะมีคนมาถ่ายกันตรงนี้เยอะเพราะว่ามุมนี้มันสวย ดูแล้วมันแบบอลังการนะครับ นี่ สวยมาก แล้วท้องฟ้าคือเป็นสีส้มเลย นี่ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านู้นนะครับก็คือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมก็อยู่ด้านหน้าของศูนย์ประชุมนะครับใครจะมาฝั่งด้านนั้นก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลนะคือขึ้นมาประตูสามแล้วก็เดินเดินลัดลัดตึ๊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 ดมานี่ก็ถึงแล้วแล้วก็เดินเข้าไปด้านในสุดหรือว่าจะมานั่งเล่นที่บริเวณด้านนี้ก็ได้นะครับรอบๆบึงหรือว่าจะมาปั่นเรือเป็ดมาอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครจะไปนี่รถไฟฟ้า สุขุมวิทก็อยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินจริงๆซันก็จะไปทางนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปไป เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทแล้วก็เดี๋ยวไปเทอร์มินอลแล้วก็แบบไปเดินเล่นอะไรแถวนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบอโศกแยกอโศกนะครับ สวยเนาะกลางคืนสวยกว่านี้นะทุกคนเพราะว่ากลางคืนเขาจะมีเปิดไฟตามตึกแล้วมันก็จะโอ้ถ่ายรูปสวยมากอ่ะ นี่ตอนนี้เราก็เดินเล่นๆนะทุกคน <laughs> พามาดูบรรยากาศนี่คือตอนนี้เริ่มมืดแล้วเห็นนะมันก็จะเริ่มแบบไม่มีแสงมีอะไรเงี้ยสวยงาม ตอนที่มา ล่าสุดตอน รู้สึกว่าจะมาตอนที่เขามีงานลอยกระทงมั้งเออตอนนี้สวยมากดู ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูหนึ่งนะครับที่นี่จะเปิดตีสี่ครึ่งถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปที่รถไฟฟ้า สุขุมวิทนะครับ อือฮึ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปตรงนี้ก็คือ จะไปที่แยกอโศกนะครับ